พี่น้อง ยายหญิงพารดน้ำมะนาวค่ะพี่น้อง รดน้ำมะนาวเหมือนเดิมพี่น้องเอ้ย ฝนบ่ตก ฝนบ่ตกสองสามมื้อได้รดน้ำมะนาวค่ะพี่น้อง พารดน้ำมะนาวจ้า แล้วสัตว์เพิ่นก็สิเหี่ยวเนาะค่ะเนาะ ยายหญิงปลูกมะนาววงบ่อ ปลูกมะนาววงบ่อ บ่อมะนาวก็ต้องได้รด อันนี้ก็ร่วงเบิดแล้วพี่น้อง ยายหญิงต้องได้รดน้ำมะนาว ถ้าฝนบ่ตกก็ได้รดจั่งซี้ล่ะค่ะ ทุกวัน ตื่นเช้ามานึ่งข้าวเฮ็ดกับข้าวแล้วก็ลงมารดน้ำมะนาว อาบน้ำไปเฮ็ดงานค่ะพี่น้อง <laughs> ชีวิตประจำวันยายหญิง อันนี้ทหารค่ะ ทหาร ทหารเพิ่นก็จะมาด้วย มารดน้ำมะนาวด้วย นี่ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็มีสิมีพริกเนาะค่ะ มีพริก มีมะเขือ แซมบักนาว พริกก็เป็นหมากแล้วค่ะ เริ่มเป็นหมากแล้ว <laughs> ปลูกไว้กินค่ะพี่น้อง อันนี้ต้นนี้ใหญ่แล้ว รากเพิ่นคดแล้วล่ะค่ะ ยายหญิงก็สิตอนไว้ ตอนบักนาวสิมาปลูกแซมพวกที่เพิ่นแก่นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ยายหญิงกำลังตอนได้ สิบกว่าต้นแล้ว <laughs> ปีนี้สิบ่ตอนหลาย ปีกายนี่ ปีกายปีก่อนนี่ตอนสามร้อยกว่าต้นค่ะ แจกเบิด แจกพี่น้องไปปลูก เจ้าของได้ปลูกอยู่สามต้น <laughs> ปีนี้สิเอาจักยี่สิบกว่าต้นก็พอ ตอน ตอนพอได้ปลูก อ้อมๆบ้าน ยายหญิงสิปลูกลงขี้ดินค่ะบัดนี้ บ่ปลูกใส่วงบ่อละ เพราะว่าปลูกใส่ขี้ดินดีกว่า ขี้ดินนี่ อันนี้ตอนแรกยายหญิงว่าสิเฮ็ดบักนาวนอกฤดูค่ะ เลยใส่วงบ่อ พอเอาจริงๆแล้วมันบ่มีเวลาค่ะพี่น้อง <laughs> บ่มีเวลาเฮ็ด เวลาไอ้ฝนเราตกมาเนี่ยมันก็คือเก่าซี้นะ มันต้องได้หาผ้ายางมาคลุมอิหยังหลายๆอย่างซี้นะคะ อันนี้เอาขิงใส่ด้วย เอาขิงมาแซม ไว้กินขิงเนาะค่ะเนาะ ยายหญิงเอาขิงมาปล่อยใส่ วงบ่อมะนาว อันนี้มะเขือค่ะ อันนี้ก็สิมีมะเขือพร้อม มะนาวพร้อม ปลูกใหม่ค่ะ ปลูกแซมไว้เนาะค่ะ เพราะว่าเรารดมะเขือ ไอ้ รด รดบักนาวอยู่แล้ว เราก็ต้องได้กินมะเขือนำ พริกนำซี้นะคะ ยายหญิงสิเอาพริกลงมาปล่อยอีกอยู่ เรารดซุมื้อ เวลาหั้นน่ะ หน้าไอ้ บ่แม่นหน้าฝน เราก็ได้รดซุมื้ออยู่แล้ว เราเลยเอามาปล่อยใส่ค่ะ จะได้กินนำ <laughs> อันนี้ก็คือ เขาเอิ้นหยังก่อนเนี่ย ผักหนอก ผักหนอกหรือชนิดใหญ่นะคะ ยายหญิงเอามาปล่อยไว้เบิ่งบักนาว <laughs> หุ้มบักนาวเบิดแล้ว ยายหญิงเอามาปล่อยไว้ปั่นกินค่ะพี่น้อง เวลาเราปั่นน้ำผัก เอาตัวนี้ไปใส่ เอามาปล่อยไว้ขึ้นดีขนาดพี่น้องเอ้ย ออกดีขนาด อ่า เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ